ไหมครับ
สวัสดีค่ะ และตอนนี้นะคะ เหนือคลอง Channel เราอยู่กับครูใบเตย และตลาดในอำเภอเหนือคลองค่ะ เดี๋ยวบรรยากาศในตลาดในจะเป็นยังไงงั้น เรามารับชมกันได้เลยค่ะ
วันนี้เตยพาทุกท่านมาเรียนรู้วัฒนธรรมและประวัติศาสตร์ชุมชนตลาดเก่าเหนือคลองกันค่ะ ตั้งอยู่ที่อำเภอเหนือคลองในย่านที่เรียกว่าหลาดใน โดยอัตลักษณ์เป็นชุมชนชาวจีนเก่าแก่ ที่เคยตั้งถิ่นฐานทำมาค้าขายมากกว่า 3 ชั่วอายุคน มีความเจริญรุ่งเรือง ในฐานะเป็นย่านการค้าเก่าแก่ของจังหวัดกระบี่อีกแห่งหนึ่งค่ะ ซึ่งบรรยากาศความงดงาม มนต์เสน่ห์เมืองเก่าที่ได้กลิ่นอายความเป็นไทยจีนจะเป็นอย่างไร วันนี้เราไปช็อปชิมชมกันด้วยกันค่ะ ปัจจุบันยังมีสภาพบ้านเรือนที่คงกลิ่นอายและวัฒนธรรมชาวจีนอยู่ตลอดถนนสายสั้นๆ ราว 800 เมตร ทุกวันเสาร์อาทิตย์ เวลาเย็นจะมีการจัดให้เป็นถนนคนเดิน มีสินค้าตลอดจนขนมโบราณ และอาหารพื้นถิ่นให้ลิ้มลองมากมาย
ร้านด้านหลังนะคะ จะเป็นร้านน้ำชาเก่าแก่ของอำเภอเหนือคลองค่ะ ซึ่งมีประวัติความเป็นมาอันยาวนาน เดี๋ยวเราไปแวะชมบรรยากาศในร้านกันค่ะ สำหรับร้านโกปีหมาเลียบนะคะ
ถ่าย
เดี๋ยวเราเข้าไปดูบรรยากาศภายในร้านกันดีกว่าค่ะ
วิดีโอดิ
อ้าว
สวัสดีคร
สวัสดีคั่ะ
บ
วันนี้เรามีแขกพิเศษนะคะ เป็นท่านนายกเทศมนตรีตำบลเหนือคลองนะคะ ท่านนายกปองพลไซเซ้งค่ะ ท่านสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเชิญนั่งครับเชิญนั่ง
ค่ะ สวัสดีค่ะ ท่านนายกคะ
ครับสวัสดีครับ
ท่านมาดูแลบริเวณนี้พอดีใช่ไหมคะท่านวันนี้
ใช่ครับวันนี้ก็
ค่ะ
เป็นกิจกรรมที่คล้ายๆกับทุกวันนะครับที่คนเหนือคลองนะครับไม่ใช่แค่ผมคนเดียวนะครับจะตื่นเช้าขึ้นมาก็จะ มากินกาแฟที่ร้านโกปีนะครับแล้วก็ที่นี่ก็คือชื่อร้านโกปีหมาเลียบนะครับแล้วก็ เป็นอีกร้านหนึ่งนะครับที่เป็นร้านเก่าแก่ในเหนือคลองนะครับแล้วก็คนส่วนใหญ่นะครับจะตื่นเช้ามากินกาแฟ กินโกปีกินเซล่องอ้อนะครับก็เป็นอีกชื่อเรียกที่เป็น ชื่อเรียกของคนเหนือคลองนะครับก็ นี่นะครับกำลังมาแล้วนะครับอันนี้เป็น น้องในนะครับอันนี้เป็น
ค่ะ
จีหีดนะครับที่เอามาให้นะครับอันนี้ก็เป็นเรียกว่า โกปีใส่นมนะครับ
โกปีนมโอ้ โอเคค่ะ ที่ถือว่าเป็น
กาแฟโบราณ
signature ของร้านเลยใช่ไหมคะ
ครับครับอันนี้เป็น
อ๋อ
signature ของที่ร้านเลยนะครับแล้วก็ ที่ร้าน โกปีหมะเลียบนะครับก็จะมี นอกจากเครื่องดื่มนะครับก็จะมีขนมหลายๆอย่างที่เป็นอาหารพื้นถิ่นที่หากินยากนะครับแล้วก็เป็นอาหารที่จะทำในช่วงเทศกาลกินเจก็มีนะครับ ชื่อ ทองม้วนสดถ้าเกิดชื่อจีนว่า หมี่ข้าวเจี้ยน นะครับหมี่ข้าวเจี้ยนเดี๋ยวเราจะ
อ๋อ
มาเก็บภาพแล้วก็เดี๋ยวจะเอามาให้ดูกันในช่วงงานกินเจกันอีกรอบหนึ่งนะครับน้องครับแล้วก็ผมคาดว่า
ค่ะ
อยากจะให้ทุกคนได้รู้ว่า สถานที่ตั้งนะครับร้านกาแฟหมาเลียบนะครับสถานที่ตั้งก็คือ ประตูตรงกันข้าม ของทางศาลเจ้าเชียงยุยเจ้าสุกงนะครับ
ค่ะ
ก็อยู่ตรงกันข้ามเลยนะครับ เรียนเชิญทุกคนนะครับที่ผ่านไปมาในเขตเทศบาลตำบลเหนือคลองนะครับได้มากินกาแฟ สูตรดั้งเดิม เจ้าดั้งเดิมนะครับที่สืบทอดกันมานะครับ จากรุ่นสู่รุ่นนะครับจาก
ศาลเจ้าเช่งจุ้ยจ้อซู่ก๋ง เป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวหลาดใน โดยมีเจดีย์ 12 ชั้น เป็นสัญลักษณ์อันงดงาม ส่วนประวัติความเป็นมาอย่างไร เรามาฟังกันเลยค่ะ
ค่ะท่านนายกคะสำหรับเรื่องที่เราคุยกันเมื่อกี้ที่ร้านโกปีค่ะเกี่ยวกับเรื่องของพิธีถือศีลกินเจของอำเภอเหนือคลองเนี่ยมีความเป็นมายังไงบ้างคะ
ครับ ครับก็ ศาลเจ้าเชงจุ้ยเจ้าสุกงนะครับก็เป็นศาลเจ้าที่ มีอายุมากกว่า100 ปีนะครับศาลเจ้าเชงจุ้ยเจ้าสุกงนะครับเป็นศาลเจ้าที่มีศาลเจ้า พี่ศาลเจ้าน้องนะครับศาลเจ้าอีกที่หนึ่งก็คืออยู่ที่ปีนังนะครับ เป็นการ สืบทอดประเพณีมาอย่างยาวนานนะครับโดยเฉพาะ ประเพณีการถือศีลกินเจนะครับการถือศีลกินเจของเหนือคลองนะครับจะอยู่ในช่วงประมาณเดือนตุลาเราจะมีการถือศีลกินเจกัน10
ค่ะ
วัน 9 คืน นะครับการถือศีลกินเจครั้งนี้นะครับเป็นการ ถือศีลด้วยแล้วก็เป็นการ ล้างตัวนะครับ
ค่ะ
เพราะชีวิตเราทั้งชีวิตเนี่ยเราจะทานอาหารคาวมา
ค่ะ
ทั้งปีนะครับแล้วก็เราก็ถือว่าเป็นการทำบุญไปในตัวนะครับการถือศีลกินเจครั้งนี้นะครับผมเองนะครับได้เป็นคนจัดงานถือศีลกินเจนะครับในงานถือศีลกินเจนะครับกิจกรรมของแต่ละวันก็จะไม่ซ้ำกัน
ค่ะ
ไฮไลท์ของ การจัดงานถือศีลกินเจจะมีไฮไลท์อยู่ประมาณ 4-5 วัน
ค่ะ
หนึ่งในนั้นก็คือการ ลุยไฟ
ค่ะ
นะครับก็จะมีกองไฟที่แดงมากนะครับแต่ จะมีอภินิหารก็คือการลุยไฟแล้วเท้าเหยียบก้อนถ่านที่ร้อนแดงแล้วไม่พอง พิธีที่สองก็คือการ เดินการไหว้ดาวประจำดวงนะครับการไหว้ดาวประจำดวงนะครับเดี๋ยวก็จะมีภาพอยู่ด้านหลังนะครับจะมีหอคอยที่มีบันไดมีดที่คมมากนะครับก็เป็นการแสดงอภินิหารให้ลูกหลานได้เห็นว่า เมื่อมีการ ทำร่างกายให้สะอาดแล้วถือศีลในช่วงกินเจแล้วเนี่ยเราก็สามารถที่จะได้รับรู้ถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ทางศาลเจ้าได้มอบให้ก็คือการไหว้ดาวประจำดวงนะครับ คืนวันสุดท้ายนะครับเป็นสิ่งสำคัญเลยก็คือการเดินสะพานโก้ยหันการเดินสะพานโก้ยหันนะครับยอดสถิติปีล่าสุดที่ผมได้ทำนะครับอยู่ที่ประมาณ 30,000 คนต่อวัน
โอ้คนเยอะมาก
ครับ 30,000 คนต่อวันนะครับ เป็นสะพานสะเดาะเคราะห์นะครับก็นี่เป็นการ จัดงานกินเจของเรานะครับที่เทศบาลตำบลเหนือคลองรวมถึงผมนายกก็ควรให้การสนับสนุนมาตลอดครับศาลเจ้านะครับ นอกเหนือจากประติมากรรมที่อันยิ่งใหญ่ที่จะหาดู ที่ไหนไม่ได้นะครับก็คือมีอยู่2ประติมากรรม หนึ่งในนั้นคือเจดีย์12 ชั้นนะครับเจดีย์ที่มีความสูงมากที่สุดในภาคใต้นะครับอีก
ค่ะ
ประติมากรรมก็คือองค์หยกของเจ้าแม่กวนอิมนะครับ เจ้าแม่กวนอิมที่เป็นองค์หยกชิ้นเดียว นะครับมาจากต่างประเทศนะครับใช้ระยะเวลาเดินทางเป็นเดือนข้ามน้ำข้ามทะเลมาประดิษฐานให้ลูกหลานชาวเหนือคลองจังหวัดใกล้เคียง
ค่ะ
คนใกล้เคียงรวมถึงประเทศใกล้เคียงมาทำการสักการะนะครับเจ้าแม่กวนอิมหยกครับ
ค่ะท่านนายกคะ นับได้ว่าเป็นสถานที่ที่มีความสัมพันธ์กับอำเภอเหนือคลองมายาวนานไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความศรัทธาและก็เกี่ยวข้องกับวัฒนธรรมของคนในท้องที่ใช่ไหมคะและนอกจากนี้เนี่ยยังมีเรื่องของเทวดาศาลน้ำร้อนล่ะคะท่านนายก
ครับ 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 เดี๋ยวเราจะพาไปดูเทวดาศาลน้ำร้อนกันนะครับว่าที่นี่นะครับจะมีความเชื่อในด้าน
ค่ะ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในด้านศาสนานะครับและเดี๋ยวเราไปชมกันนะครับว่า บ่อน้ำร้อนศักดิ์สิทธิ์หรือบ่อน้ำร้อนเทวดางูเนี่ยจะเป็นอย่างไรแต่ก่อนที่จะไปนะครับศาลเจ้านะครับก็จะมีกิจกรรมหนึ่งที่เราจัดขึ้นทุกปีเช่นกันก็คืองานของดีของร้อยของอร่อยเหนือคลองนะครับเป็นการรวบรวมอาหารพื้นถิ่นหากินยากนะครับไม่ว่าจะเป็นขนมที่มีชื่อเรียกของคนโบราณก็คือขนมเกี๊ยวโก้ย
ค่ะ ค่ะ
มีข้าวเจี้ยน
ค่ะ
ปลาโก้ยหรือชื่อส่วนใหญ่จะเป็นชื่อจีนนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ จะเป็นการนำเอาอาหารพื้นถิ่นหากินยากนะครับเป็นการสืบทอดต่อรุ่นสู่รุ่นนะครับที่จะนำอาหารพื้นถิ่นหากินยากมาให้ ทุกคนได้ชิมกัน แล้วนะครับเราจะจัดงานอาหารของดีของร้อยเมื่อไหร่แล้วเดี๋ยวผมจะแจ้งให้ทราบอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ค่ะ
ตอนนี้เราไปชมเทวดาบ่อน้ำร้อนกันนะครับเรียนเชิญทุกท่านไปชมเทวดาบ่อน้ำร้อนด้วยกันครับ
ไปกันค่ะ ค่ะท่านนายกคะตอนนี้เราอยู่กันที่
เทวดาบ่อน้ำร้อนนะครับหรือศาลงูนะครับเทวดางูครับที่คนเหนือคลองเรียกกัน
ค่ะ ค่ะแล้วศาลเทวดาน้ำร้อนหรือว่าศาลงูเนี่ยมีความสำคัญต่อชุมชนเหนือคลองยังไงบ้างคะ
ครับ เทวดาบ่อน้ำร้อนนะครับเดิมนะครับจะมีบ่อน้ำร้อนอยู่2บ่อ
ค่ะ
เขาเรียกว่าบ่อผู้กับบ่อเมียนะครับบ่อผู้นะครับตอนนี้ได้ปิดไปเพราะว่าได้มีการขยายของถนนนะครับซึ่งบ่อผู้จะอยู่ใต้ถนนที่เราสัญจรไปมานะครับ
ค่ะ ค่ะ
บ่อเมียนะครับก็จะเป็นบ่อที่อยู่ในท่อด้านบนนะครับซึ่งผมนะครับได้ทำการต่อท่อจากด้านบนนะครับเพื่อที่จะระบายน้ำร้อน
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งน้ำร้อนนี่ไม่ใช่น้ำร้อนธรรมดานะครับเป็นน้ำแร่แล้วเป็นร้อนเค็มนะครับมาอยู่ด้านล่างเดี๋ยว
ค่ะ
หลังจากที่เราคุยเดี๋ยวเราจะพาไปชมกันนะครับว่าน้ำที่มีความ ร้อนไม่ใช่แค่ร้อนอย่างเดียวนะครับ มีแร่ธาตุที่ดีในร่างกาย
ค่ะ
มีความเค็มเพื่อที่จะบำบัดนะครับ ในอีกหลายๆอย่างนะครับตอนนี้ก็ด้านหลังของเรานะครับก็เป็นเทวดางูนะครับที่คนเหนือคลองแล้วก็
ค่ะ
หลายๆท่านนะครับให้การศรัทธาในการที่จะขอ สิ่งที่ เราต้องการนะครับและ เมื่อขอเมื่อท่านรับนะครับเราจะใช้คำว่าขอเราจะไม่บน
ค่ะ
นะครับและสิ่งที่ท่านรับเราจะมาแก้หรือเราจะมาให้ ขอบคุณสิ่งที่เราขอด้วยการต้มไข่
ค่ะ
นะครับต้มไข่ไก่นะครับมาถวายเช่น เราขอที่จะให้ลูก เรียนได้เราขอที่จะมีลูกอะไรอย่างเงี้ยครับเมื่อสำเร็จนะครับเราก็จะเอาไข่ต้มมาถวายท่านนะครับนี่ก็เป็นการ
ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณในสิ่งที่ท่านมอบให้จากสิ่งที่เราขอครับ
ค่ะเดี๋ยวเราลองไปชมกันได้ไหมคะว่าทางบ่อน้ำร้อนเนี่ยที่มันมีลักษณะที่ไม่เหมือนกับที่ใดเนี่ยเป็นอย่างไรค่ะท่านนายกคะ
ครับ ครับแล้วก็ บ่อน้ำร้อนนี้นะครับวันข้างหน้านะครับผมในฐานะนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลเหนือคลองนะครับจะทำการปรับปรุงให้มีหลังคา มีน้ำแล้วก็มีการเพิ่ม จุดในการให้บริการ
ค่ะ
กับทุกๆคนอีกไม่นานนี้เดี๋ยวเรามาชมกันแต่ในตอนนี้เราไปชมบ่อปัจจุบันกันก่อนครับ
ค่ะไปกันเลยค่ะ
ครับเชิญครับนี่นะครับก็จะเป็นบ่อไว้สำหรับตักอาบนะครับแล้วก็อีกบ่อหนึ่งก็คือไว้สำหรับแช่ขานะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
วันข้างหน้าที่ผมได้พูดไว้เมื่อกี้ก็คือเดี๋ยวผมจะขยายนะครับให้มีแช่ขาสำหรับผู้ชาย
ค่ะ
แช่ขาสำหรับผู้หญิง
ค่ะ
นะครับแล้วก็บ่อตักอาบก็เดี๋ยวจะอำนวยความสะดวกให้ดีกว่านี้นะครับเดี๋ยวเรามาชมกันครับว่า
ค่ะ
น้องลองจับดูครับร้อนไหมครับ
โอ้ร้อนจริงค่ะ <laughs> ร้อนจริงร้อนแข่งกับอากาศมาก
ร้อนจริงร้อนจริงนะครับ แล้วก็ เค็มๆนิดๆนะครับเป็นร้อนเค็มซึ่งร้อนเค็มเนี่ยมีอีกที่ก็คือคลองท่อม
ค่ะ อื
นะครับแต่เหนือคลองมีด้วยนะครับ
ม ท่านนายกคะตอนนี้ เริ่มท้องร้องนิดหน่อยแล้วค่ะเราท่านมีที่ไหนแนะนำบ้างไหมคะ
โอเค ได้ครับเดี๋ยวผมจะพาไป2ที่นะครับร้าน เม็ดมะม่วงของโกมัน
ค่ะ
นะครับไปดูผลิตภัณฑ์ ของดีของเหนือคลองนะครับแล้วก็อีกร้านหนึ่งก็คือร้านดังที่ทุกคนจะต้อง
ค่ะ
ใช้คำว่าถ้าไม่มาร้านนี้ถือว่ายังมาไม่ถึงเหนือคลองกระบี่ก็คือร้านขนมจีนโกจ้อยครับเดี๋ยวเราไปชมกันครับ
ค่ะ ไปกันค่ะค่ะและตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ร้านโกมันค่ะซึ่งถือเป็นร้านขายของฝากขึ้นชื่อของตลาดในใช่ไหมคะท่านนายกคะ
ครับ
ค่ะ
ร้านนี้ก็ชื่อร้านโกมันนะครับแล้วก็เป็นร้านที่ ผลิตเม็ดมะม่วงหิมพานต์ที่ มีความหอมอร่อยแล้วก็สดใหม่ทุกวันเพราะว่าที่นี่เราขายดีทุกวันนะครับวันนี้นะครับผมเองในฐานะ ที่เป็นนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลเหนือคลองนะครับเราเองก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านนะครับ ร้านโกมันอยู่ที่ไหนร้านโกมันอยู่ที่ตลาดในนะครับตลาดในที่มีซุ้มประตูจีนและเข้ามา50 เมตรอยู่ซ้ายมือนะครับ เปิดทุกวันนะครับอยากให้ทุกๆคนได้มาลองชิมนะครับเพราะที่นี่นะครับไม่ใช่เป็นเพียง เมล็ดมะม่วงหิมพานต์ที่มีความหอมอย่างเดียว
ค่ะ
นะครับมันจะมีความอร่อยและมีความกรอบมากนะครับสามารถที่จะนำไปปรุงอาหารเพิ่มเติมได้เช่น แกง
ค่ะ
ไตปลาหรืออะไรอย่างนี้นะครับก็สามารถที่จะเอา อบแห้งไปใส่เพิ่มเติมกันได้ครับ
พูดถึงเอาไปใส่ในแกงไตปลาอย่างนี้ก็ใส่ได้ใช่ไหมคะท่านนายกรู้ไหมคะทำไมพูดถึงเรื่องนี้
ใช่ครับ ครับ
เริ่มจะหิวแล้วค่ะท่านนายกคะ
ครับงั้นเราไปต่อกันอีกร้านหนึ่งนะครับ
ค่ะ
ครับตอนนี้ก็เราอยู่กันที่ร้านขนมจีนโกจ้อยนะครับซึ่งเป็นร้านที่ทุกๆคนจะต้องมาแวะกันนะครับก็ร้านขนมจีนโกจ้อยจะมี ขนมจีนที่เป็นขนมจีนเส้นสดที่เขาหนีบที่นี่นะครับทำที่นี่เองนะครับแล้วก็ น้ำยานะครับที่มีความ รสชาติที่เข้มข้นอร่อยไม่ว่าจะเป็นน้ำยากะทิน้ำยาไตปลาหรือเป็นน้ำยา นครแล้วก็รวมถึงแกงเขียวหวาน
ค่ะ
ที่ขาดไม่ได้เลยคือจะมีผักหลากหลายชนิดให้เลือกนะครับก็ ผมคิดว่า ถึงเวลาแล้วนะครับก็เรียนเชิญ น้องๆทุกคนนะครับไม่ว่าจะเป็นน้องๆที่มาจากโรงเรียนแล้วก็เจ้าหน้าที่นะครับเรียนเชิญทานข้าวทานขนมจีนด้วยกันแล้วก็อยากจะให้ทุกๆคนได้มาลองชิมนะครับร้านขนมจีนโกจ้อยในเขตเทศบาลตำบลเหนือคลองครับขอบคุณครับ
ค่ะ